อย่างที่ทุกคนรู้กันดีค่ะว่า กรุงดามัสกัส เมืองหลวงของซีเรียที่เป็นสถานที่หลบภัยให้กับเผด็จการตระกูลอัลอาซัดมามากกว่า 50 ปีนั้น ตอนนี้ได้ถึงคราวอวสานภายหลังกลุ่มพันธมิตรที่ต่อต้านรัฐบาลและกองทัพซีเรีย ได้ทำการยึดพื้นที่และเมืองสำคัญต่างๆ ได้สำเร็จ แล้วทำไมจู่ๆซีเรียก็ล่มไปง่ายๆแบบนั้น เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูที่จุดเริ่มต้นกันค่ะ สรุปแบบเข้าใจถึงต้นตอของสงครามในซีเรียแบบง่ายๆกันก่อน ในปี 2011 ได้มีการประท้วงโดยฝ่ายสนับสนุนระบอบประชาธิปไตย สืบเนื่องมาจากการที่พ่อของเขารวมถึงตัวเขาเนี่ยได้ปกครองซีเรียกันมาอย่างต่อเนื่อง แบบที่ไม่เปิดโอกาสให้ใครมาลงแข่งขันได้เลย ซึ่งสิ่งที่ฝ่ายประชาธิปไตยได้รับจากการประท้วง ก็คือการปราบปรามอย่างหนักหน่วง จนเป็นเหตุให้มีผู้ถูกจับกุมนับหมื่น รวมถึงถูกบังคับให้สูญหายกว่า 3,000 ราย และเสียชีวิตมากกว่า 4,000 คน ซึ่งจากตัวเลขดังกล่าวก็สะสมกลายเป็นความโกรธแค้นของประชาชนจำนวนมาก จนนำไปสู่สงครามกลางเมืองซีเรีย ที่ฝ่ายที่อยู่ตรงข้ามกับระบอบของอัลอาซัดนั้น แตกกระจายกันออกไปหลายกลุ่ม ซึ่งตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ การมีอยู่ของระบอบอัลอาซัดนั้นมีตัวแปรหลักๆ 2 ตัวแปร ที่ทำให้ความเป็นเผด็จการของเขายังคงดำรงอยู่ได้ นั่นก็คืออิหร่านและรัสเซียนั่นเอง ที่ผ่านมาเนี่ยทั้งอิหร่านและรัสเซียได้ส่งกำลังทหารของตนเข้ามาอยู่ในซีเรีย เพื่อที่นอกจากจะช่วยซีเรียในการปราบปรามกลุ่มไอซิสแล้ว ทั้งสองประเทศยังคอยช่วยอัลอาซัดปราบปรามฝ่ายที่ต่อต้านเขาอีกด้วย โดยฝ่ายที่ต้านรัฐบาลของอัลอาซัดก็มีอยู่หลากหลายกลุ่มด้วยกันค่ะ อย่างเช่น Free Syrian Army ที่ได้รับการสนับสนุนจากสหรัฐและจอร์แดน และ Syrian National Army ที่ได้รับการสนับสนุนจากตุรกี และกลุ่มฮายัตทารีอัลชาม หรือ HTS ที่ได้รับการสนับสนุนจากตุรกี แต่ไม่ได้รับการสนับสนุนจากสหรัฐเป็นต้นค่ะ ซึ่งการสนับสนุนจากรัสเซียและอิหร่านเนี่ยก็ช่วยให้กองทัพและรัฐบาลของอัลอาซัดอยู่รอดมาได้หลายปี จนกระทั่งเส้นท่อน้ำเลี้ยงการสนับสนุนจากทั้งสองประเทศ เริ่มถูกแทรกแซง เริ่มต้นจากรัสเซียกันก่อนนะคะ สงครามในยูเครนที่รัสเซียก่อเนี่ยได้สร้างความเสียหายอย่างใหญ่หลวงให้กับโครงสร้างของกองทัพรัสเซีย ด้วยความสูญเสียต่างๆ จากการก่อสงครามในยูเครนทำให้รัสเซียจำเป็นที่จะต้องดึงกำลังรบในซีเรียมาช่วย ให้การรุกรานยูเครนสามารถดำเนินต่อไปได้ และแน่นอนค่ะว่าการกระทำนี้เนี่ยทำให้การสนับสนุนทางอากาศจากกองทัพอากาศรัสเซีย และการฝึกทหารให้กองทัพซีเรียนั้นไม่สามารถทำได้อย่างต่อเนื่องนั่นเอง ในขณะเดียวกันค่ะอิหร่านที่ดูเหมือนว่าจะสามารถช่วยเหลือซีเรียได้แบบไม่ติดขัด ก็ต้องมาเจอกับสงครามที่ลิ่วล้อของตัวเองก่อ นั่นก็คือการที่กลุ่มฮามาสได้ทำการโจมตีอิสราเอลในวันที่ 7 ตุลาคม ปี 2023 ซึ่งแน่นอนค่ะว่ากลุ่มฮามาสนั้นเสียหายอย่างมาก และเนื่องจากสงครามครั้งนี้ก็มีความสำคัญในเชิงสัญลักษณ์เป็นอย่างมากทำให้อิหร่านต้องมุ่งนำเอาทรัพยากรที่ตัวเองโปะไว้ในซีเรียมาช่วยกลุ่มฮามาส รวมไปถึงกลุ่มเอชบอลเลาะที่เวลาต่อมาก็ได้เข้าไปไฟกับอิสราเอลด้วยนั่นเองค่ะ จากการที่ทั้งสองประเทศกำลังยุ่งอยู่กับกิจกรรมสันทนาการของตน นั่นก็ทำให้ซีเรียเนี่ยต้องตกอยู่ในสภาวะที่ค่อนข้างเรียกได้ว่าเปลือยเปล่าจากการคุ้มครองของทั้งสองประเทศ อีกทั้งค่ะรัสเซียและอิหร่านก็ไม่ได้อยู่ในสภาพที่สามารถให้การสนับสนุนซีเรียได้เช่นเดิมอีกแล้วด้วยค่ะ ซึ่งโดยเหตุนานับประการทำให้2ตัวแปรสำคัญของอัลอาซัดไม่สามารถช่วยปกป้องซีเรียได้แบบเดิม จนทำให้เกิดช่องโหว่ขึ้น ซึ่งกลุ่มฝ่ายต่อต้านอัลอาซัดหลายๆกลุ่มเนี่ยก็ได้อาศัยช่องโหว่ดังกล่าว จากการที่ไม่ได้ถูกก่อกวนโดยทั้งรัสเซียและอิหร่าน ค่อยๆซ่องสุมกำลังได้มากขึ้นเรื่อยๆนั่นเองค่ะ ซึ่งสิ่งที่กลุ่มฝ่ายต่อต้านอัลอาซัดได้สั่งสมมา ก็ได้ถูกปลดปล่อยในวันที่ 27 พฤศจิกายนที่ผ่านมา โดยกลุ่มฝ่ายต่อต้านอัลอาซัดหลายกลุ่ม ได้ทำการจู่โจมแบบสายฟ้าแลบต่อเมืองสำคัญๆหลายเมือง อย่างอเลปโป อิดลิบ และฮามา ซึ่งภาพที่เราเห็นต่อมาคือการถอนตัวของกองกำลังที่ภักดีต่ออัลอาซัดกันอย่างชุลมุนค่ะ ซึ่งในระหว่างที่ฝ่ายต่อต้านอัลอาซัดได้รุกยึดพื้นที่เมืองต่างๆ กองกำลังทหารของรัสเซียและอิหร่านที่ประจำการอยู่ในซีเรีย ต่างก็ถอนตัวออกจากซีเรียอย่างรวดเร็ว อีกทั้งในช่วงเวลาการโจมตีแบบสายฟ้าแลบของกลุ่มฝ่ายต่อต้านอัลอาซัด พวกเขาได้ดำเนินการ Back Channel Diplomacy หรือการใช้ช่องทางหลังบ้านติดต่อและประสานกับโมฮัมหมัดกาซี อัลจาลาลี นายกรัฐมนตรีของซีเรีย รวมไปถึงผู้นำทางทหารระดับของกองทัพซีเรีย ซึ่งนี่อาจเรียกได้ว่า Back Channel Diplomacy ก็เป็นหนึ่งในเครื่องมือสำคัญที่ทำให้ฝ่ายต่อต้านอัลอาซัดสามารถลุกคืบได้อย่างรวดเร็ว และได้รับแรงต่อต้านเพียงน้อยนิดค่ะ จนในวันที่ 8 ธันวาคม ฝ่ายต่อต้านอัลอาซัดก็สามารถยึดกรุงดามัสกัส เมืองหลวงของซีเรียได้สำเร็จ ซึ่งนายกรัฐมนตรีของซีเรียก็ได้มีการออกมากล่าวว่า เขาพร้อมให้ความร่วมมือกับฝ่ายต่อต้านอัลอาซัดในการถ่ายโอนอำนาจไปสู่รัฐบาลใหม่ที่จะก่อขึ้นในอนาคต ในส่วนของฝ่ายที่ยังภักดีต่ออัลอาซัดก็มีรายงานหลายกลุ่มที่ได้ทำการลี้ภัยไปยังประเทศต่างๆ อาทิเช่น อิหร่าน ซีเรีย และ UAE มีรายงานด้วยค่ะว่าทหารซีเรียจำนวนมากที่ภักดีต่ออัลอาซัดได้หนีเข้าไปลี้ภัยในอิรัก ซึ่งในเวลาต่อมาถูกฝ่ายอิรักทำการปลดอาวุธและจับกุมไว้ อีกทั้งยังมีรายงานค่ะว่ามีกำลังทหารรัสเซียบางส่วนถูกทิ้งไว้เพราะไม่ได้รับการแจ้งเตือนต่อการถอนกำลังอีกด้วย ซึ่งอาจจะกล่าวสั้นๆได้ว่ารัสเซียอาจเผลอทิ้งคนของตนไว้ในซีเรียนั่นเองค่ะ ส่วนตัวของอัลอาซัดนั้น เขาก็ได้ขึ้นเครื่องบินหนีออกจากซีเรีย โดยที่ยังไม่มีใครรู้ถึงจุดหมายปลายทางที่เขาจะไป แต่สิ่งที่เรารู้แน่ๆคือ นี่เป็นความพ่ายแพ้ครั้งใหญ่ และเป็นจุดสิ้นสุดของเผด็จการอัลอาซัดแล้วนั่นเองค่ะ หากใครชอบเนื้อหาแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
เวเลอร์ PX Standard Operation Shirt มาพร้อมกับนวัตกรรมการดีไซน์ที่ระบายอากาศได้ง่าย กับช่องระบายอากาศด้านข้างลำตัว แห้งอย่างไว ใส่สบาย พร้อมลุยภารกิจทุกรูปแบบ เนื้อผ้ายืดหยุ่นเหมาะทุกการเคลื่อนไหว ใส่ใจทุกตะเข็บตัดเย็บด้วยคุณภาพ หากใครสนใจช่องทางสั่งซื้ออยู่ตรงหน้าทุกท่านแล้วครับ เวเลอร์ PX จาก Valor Tactical